ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับเป็นแอปเล่นเกมทำเงิน Wallet ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปใหม่ที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับใครที่สนใจดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับการดาวน์โหลดนะครับสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับดูในคลิปด้านซ้ายมือได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ได้ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะครับสามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะไม่ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับสามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับส่วนใครที่ค้นหาไม่เจอก็จะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนและก็วิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะสามารถดูด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับว่าวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไรดูด้านล่างเพิ่มเติมได้เลยหลังจากใครที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูที่เมนูด้านล่างนะครับเมนูด้านล่างเนี่ยจะมีทั้งหมด5เมนูนะครับผมตามด้านล่างตรงนี้เลยนะเมนูที่1นะครับก็จะมีในส่วนของข้อเสนอแล้วก็เมนูที่2ก็จะเป็นข้อเสนอในส่วนของการทำภารกิจของรางวัลนะและก็เมนูที่3จะเป็นรางวัลและก็เมนูที่4จะเป็นกระเป๋าตังค์แล้วก็เมนูที่5เป็นของฉันนะสำหรับการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปแล้วก็ลงคลิปให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับและก็กดเข้าไปที่เงินสดนะสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับสถานะตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นคำว่าชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยอดเงินตรงนี้เลยนะครับการถอนเงินเนี่ยผมได้ลงวิธีการถอนให้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถอนเงินแบบไหนอย่างไรแล้วก็ยอดเงินที่ผมถอนไปเนี่ยเท่าไหร่นะครับการที่ผมถอนให้ดูเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันว่าทางแอปเนี่ยสามารถทำเงินได้จริงนะครับนี่คือหลักฐานการรับเงินนะครับแล้วก็เงินที่ถอนไปเนี่ยเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายเงินไม่ถึง1วันนะเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet เลยสำหรับการทำเงินนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานและก็การทำรายได้เนาะในส่วนของการทำเงินเนี่ยไม่ยากเลยนะครับสำหรับสายเล่นเกมชอบการเล่นเกมทำรายได้นะครับก็ให้เรามาดูที่เมนูที่1ด้านล่างซ้ายมือนะครับในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีตัวภารกิจแอปต่างๆที่เราสามารถทำได้เลยเนาะต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าสมัครครั้งแรกเนี่ยเราได้รับเงินฟรีเลย5บาทนะครับผมเพียงแค่เราสมัครครั้งแรกเนาะเราก็สามารถทำเงินเก็บสะสมเมื่อครบจำนวนตามขั้นต่ำเราก็สามารถถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวภารกิจมีอะไรบ้างนะครับอันที่1นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจจากการติดตั้งแอปนะครับในส่วนของ Telegram แอป Telegram นะครับใครที่ยังไม่เคยติดตั้งเนี่ยก็สามารถกดข้อเสนอแล้วก็ทำการติดตั้งลงในเครื่องได้เลยติดตั้งแอปและลองเล่น 2-3 นาทีรับคะแนนอยู่ที่ 1,300 180 คะแนนนะครับแอปที่2นะครับผมอาจจะมีคะแนนให้เราอยู่ที่ทั้งหมด 45,510 คะแนน ข้อที่ 1 ติดตั้งแอปนะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับทำขั้นตอนก่อนหน้านี้ให้เสร็จสิ้นนะครับจากนั้นกลับไปยังหน้าปัจจุบันและคลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อดำเนินตามข้อเสนอนะครับอันนี้ก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยเนาะนะครับมันมีหลากหลายแอปเนาะให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องของเราเราสามารถเลือกติดตั้งได้เลยว่าเราจะเล่นเกมแนวไหนทำประมาณไหนนะครับเมื่อเราทำยอดเงินครบ10 บาทขั้นต่ำก็สามารถถอนได้นะต่อมานะครับเรามาดูที่ข้อที่2เมนูที่2นะครับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าภารกิจที่เราทำค้างไว้นะอย่างเช่นเกมแตงโมนะครับที่ผมได้เล่นค้างไว้อยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็คือข้อเสนอก็คือเราจะต้องเล่นให้ครบตามนาทีที่เขากำหนดนะครับก็คือเล่นเป็นเวลา 2,000 นาทีนะครับถึงจะได้รับคะแนน 200,000 คะแนนตามที่เขากำหนดไว้นะครับวิธีการเล่นนะครับก็กด get 200,000 คอยด้านล่างนะครับตรงลูกศรเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นเกมให้ครบตามนาทีที่เขากำหนดไว้นะครับถ้าเราเล่นจนครบแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนเหรียญทองมาเพิ่มนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเมนูที่3เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจประจำวันนะครับทำได้ทุกวันเลยในการรับคะแนนนะครับทำ1งานให้เสร็จสิ้นนะครับทำ3งานให้เสร็จสิ้นแล้วก็ทำ5งานให้เสร็จสิ้นนั่นเองนะครับแนะนำเพื่อนมารับเหรียญนะครับ30,000 เหรียญทองเนาะก็สามารถกดตรงนี้ในการแบ่งปันหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนต่อได้การทำตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดเลยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับการเชิญเพื่อนเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำเงินได้เร็วที่สุดแล้วนะต่อไปนะครับในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับหรือว่าการถอนเงินนั่นเองนะครับการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่10 บาทขั้นต่ำเนาะนะครับ10 บาทขั้นต่ำการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยเขามีเงื่อนไขนะครับแจ้งด้านล่างเลยนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับอันที่1นะครับทำงานให้เสร็จสิ้นนะครับ5งานนะครับผมก็คือ5งานนะครับ5งานจะอยู่ที่หน้านี้นะครับผมทำให้เสร็จสิ้น5อันนะครับแล้วก็10 บาทอันที่2นะครับอันนี้เนี่ยต้องแนะนำเพื่อน2คนให้สำเร็จนะแล้วเราก็จะทำการถอนได้จำนวน10 บาทนะครับต่อไป30 50เนี่ยเห็นหลายคอมเมนต์นะครับว่ามันต้องทำภารกิจด้วยถึงจะทำการถอนได้เนาะซึ่งที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นบอกนะว่าต้องทำภารกิจนะครับเห็นไหมมันก็ไม่ได้ขึ้นบอกนะครับมันขึ้นแค่จำนวนเหรียญทองนะว่าทำไม่ครบเหรียญทองก็ถอนได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมกดให้ดูนะจำนวน50 บาทนะครับผมก็ไม่ต้องทำภารกิจอะไรนะไม่แน่ใจว่ามันพ่วงกับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็กดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นให้เราทำภารกิจมันขึ้นให้เรากรอกข้อมูลในการรับเงินนะครับตามที่ผมได้อธิบายในคลิปนี้นะหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันต้องทำภารกิจก่อนถึงจะทำการถอนเงินได้นั่นเองนะครับก็ลองดูนะถ้าของใครขึ้นทำภารกิจก็ทำตามภารกิจที่เขากำหนดไว้นะครับแต่ถ้าของใครขึ้นแบบผมก็ถอนได้เลยนะสำหรับรายการ100 บาทและก็250 บาทเนี่ยเราจะต้องทำการแนะนำเพื่อนให้ถึงตามจำนวนที่เขากำหนดก่อนเนาะนะครับ100 บาทจะต้องแนะนำเพื่อน20 คนเมื่อเราแนะนำเพื่อนครบ20 คนแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดให้เราถอนอยู่ที่100 บาทแต่ถ้าเราแนะนำเพื่อนครบ50 คนมันก็จะเปิดให้เราถอนอยู่ที่ 250 บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือการทำเงินของแอปนี้นะก็ลองทำดูได้นะครับต่อไปเมนูที่5นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบัญชีของเราเนาะเมนูที่1เป็นการผูกโค้ดเชิญนะครับคือการกรอกรหัสการเชิญของเพื่อนนะมีรหัสโค้ดของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มอีก200เหรียญทองนะมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้ไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับข้อความนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่2ในการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับส่งคำติชมนะครับหรือว่าอยากจะสร้างคำถามข้อเสนอแนะให้กับทางแอปเนี่ยแล้วก็เขียนเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับอยากจะให้แอปเนี่ยปรับในส่วนของคะแนนขั้นต่ำในการถอนเงินหรือว่ายกเลิกในส่วนของตัวภารกิจไปก็สามารถแจ้งได้นะและก็การเปลี่ยนภาษาต่างๆตรงนี้ก็มานี้นะครับแอปนี้เนี่ยสรุปให้เลยนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอน 100% ใครที่เล่นแอปอยู่แล้วก็ถอนเงินได้แล้วเนี่ยฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้มีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ